มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่ เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่ เรา เป็น มา สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้า สักวันทุกคนจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของบรรดาผู้รักและเลือกพระองค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่ เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่ เรา เป็น มา สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้า สักวันทุกคนจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของบรรดาผู้รักและเลือกพระองค์ สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้า สัก วันทุกคนจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของบรรดาผู้รักและเลือกพระองค์ สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้า สักวันทุกคนจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของบรรดาผู้รักและเลือกพระองค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่ เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่ เรา เป็น มา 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 มา
เฝ้าเดี่ยววันที่ ยี่สิบแปด เลือกที่จะรับใช้พระเจ้า
อย่างที่บุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขา และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก
การปรนนิบัติพระเจ้านั้นเป็นสิทธิพิเศษของเราในฐานะบุตราบุตรีของพระเจ้า การปรนนิบัติพระเจ้าหมายถึงการรักพระองค์ การมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ และการอุทิศชีวิตให้กับเป้าหมายและน้ำพระทัยของพระองค์ นี่หมายถึงการสวมวิญญาณผู้รับใช้ คนรับใช้ที่ยอมอุทิศชีวิตให้เจ้านายนั้น ย่อมจะทำทุกสิ่งเพื่อเจ้านายของเขา เมื่อเราปรนนิบัติพระเจ้า ความคิดแบบมนุษย์ในเรื่องการรับใช้ของเราจะได้รับการท้าทาย แม้ว่าเราจะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพหรือนักบริหาร เราจะต้องถ่อมตัวเองลงปรนนิบัติพระเจ้าและประชากรของพระองค์จริงๆ แม้จะเป็นงานที่เล็กน้อยเช่น การจัดเก้าอี้ การต้อนรับคนอื่น การรับใช้คนอื่น แม้แต่การล้างห้องน้ำ เราก็จะต้องทำทั้งหมดนี้ด้วยใจชื่นชมยินดี การปรนนิบัติพระเจ้าหมายถึง การไม่ดูหมิ่นงานเล็กน้อยที่พระองค์ทรงบอกให้เราทำ หรือไม่ดูแคลนวิธีที่เล็กน้อยที่เราจะสามารถรับใช้พระองค์ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่หรือความต่ำต้อยของงานหรอกครับ แต่เป็นพระเจ้าผู้ที่เรากำลังปรนนิบัติอยู่ต่างหาก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา แต่เป็นพระเจ้าพระผู้สร้างองค์เจ้านายและพระผู้ช่วยให้รอดของเราต่างหาก ที่สมควรที่เราจะปรนนิบัติพระองค์ พระเยซูคริสต์ได้ทรงปรนนิบัติเราทุกคนด้วยการยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เอง เพื่อเป็นค่าไถ่ไถ่พวกเราออกจากความมืดนำเราสู่ความสว่าง นำเราคืนดีกับพระเจ้าวันนี้ โดยพระเยซูคริสต์เราได้รับอิสรภาพจากการผูกมัดต่างๆของมารซาตาน เราได้รับพระคุณจากพระเจ้า ภายใต้พระคุณนี้เราควรจะถวายชีวิตและปรนนิบัติรับใช้พระองค์ วันนี้เราพร้อมจะถวายชีวิตของเราเพื่อปรนนิบัติและรับใช้พระองค์อย่างที่พระองค์ทรงประสงค์หรือเปล่า วันนี้มีอะไรในชีวิตของเราที่ทำให้เราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าได้ไหม ข้าแต่พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่เสด็จมา และถ่อมพระองค์ลงเพราะทรงรักข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขออุทิศชีวิตดำเนินตามแบบอย่างของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ดูถูกสิ่งเล็กน้อยที่ข้าพระองค์สามารถทำเพื่อเริ่มรับใช้พระองค์ได้ ข้าพระองค์จะปรนนิบัติด้วยความชื่นชมยินดี เพราะข้าพระองค์รักพระองค์ครับ และต้องการให้พระองค์ชื่นชมพระทัย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นช่ำ ในความรักความเมตตา วิญญาณข้าได้สัมผัส พระองค์ ข้าขอ ถวาย รับใช้ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นช่ำ ในความรักความเมตตา วิญญาณข้าได้สัมผัส พระองค์ ข้าขอ ถวาย รับใช้ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ข้าขอ ถวาย รับใช้ ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้าอยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ข้าอยากสรรเสริญนมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า